คำบูชาหลวงพ่อเหลือ วัดโบสถ์ จังหวัดปทุมธานี นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภคะวะโห ติโลกะนาถัง อัคคิปุพผัง อะภิปูชยามิ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภคะวะโห ติโลกะนาถัง อัคคิปุพผัง อะภิปูชยามิ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภคะวะโห ติโลกะนาถัง อัคคิปุพผัง อะภิปูชยามิ